ก็แล้วก็แล้วก็เลยว่าเก็บเอาในมันแม่นบ่
ครับ
ตกเดือนสามเดือนสี่มาก็เลยว่ามันเฒ่าเฒ่าแล้วก็เลยให้เพิ่นตีแปลงให้ใหม่เก็บเอาเก็บเอาผลมันแล้วเก็บเอาในมาแล้วเลยให้เพิ่นตีแปลงให้ใหม่
ครับ
ก็เลยมาหว่านนี่หว่านนี่หว่านนี่มันก็ได้ขวบปีแล้วแล้วนี่
อ
ได้ขืวบปีแล้วผักจังผักบุ้งผักอันนี้เฮานี่ผักกาดผักคะน้าผักกวางตุ้งเฮาสิคันเฮ็ดข้าวเดียวมันก็ได้เดือนเดียวมันก็ได้ตัดตัดแล้วก็สิให้เพิ่นมาไถให้อีกเฮาก็สิหว่านอีกอ้าก็คือลำบากแท้เอาผักปังใส่กันหน้าว่าซั่นว่าผักปังมันได้ปีอยู่ปีต่อปี
ม ครับ
ปีปีต่อปีคันเฮาอันนี้จักหน่อยนี่ก็คันผักซุมนี้พอกู้ก็สิกู้ผักซุมนี้ก็สิตัดทิ่มให้เพิ่นมาเฮ็ดให้ใหม่ก็สิลงใหม่บัดนี้
ก็สิลงมาอีก
ก็สิลงใหม่อีก
อันอยู่นี่นี่โดนปานใดแล้วแม่นี่ปลูกมาโดนไป
ได้ปีหนึงห้วย
ปีหนึ่งแล้ว
เออ
ป๊า
ได้ปีหนึงแล้ว
ดโถ ผักปังนี่แม่ได้ขายอิหยังกับผักปังแหน่ครับ
ขายแต่ยอดผักปังนี่ล่ะ
แล้วในมันเด้แม่
ในมันก็ในมันบ่ค่อยเป็นได้นานน่ะมันเพิ่งจะเริ่มเป็นในเดือนสองเดือนนี่ได้ในมันเออ
มันเป็นยากติจั่งใด
มันมันฮอดหน้ามันยังเป็นมันแก่มันยังเป็นเออ
ปลูกโดนปานใดมันจั่งออกในแม่
ก็สิเป็นปีพุ่นละเนาะ
เป็นปีพู้นน่ะ
เออแปดปีพุ่นละก็สิว่าซั่นในราวเดือน
วิธีปลูกนี่เราปลูกจั่งใดแม่ เอา เอา อั่น เราเตรียมแปลงแล้วก็เอาในหว่านนี่
เอาในมันเฮาอั่น เฮาให้เพิ่นมาไถแม่นบ่
ครับ
คันไถมันคันมันแก่นโคโลขี้หลายก็เอ้าตีแปลงให้แหน่เขาเจ้าก็เอาแนวมาตีแปลงให้ตีแปลงให้มันก็มุนอุ้ยปุ้ยเสร็จแล้วก็มันก็บ่ได้คาดยากเฮาก็เอาในมันหว่านหว่านไปเลยหว่านไปเลยบาดนี้เฮาก็เอาฟางเฮานี่ล่ะมาโปกบัดนี้
ครับ
โปกแล้วเฮาก็หด
ครับ
หดแล้วมันก็เกิดเองมันบัด
จักมื้อมันจั่งแตกออกแม่
อุ้ยหลายมื้ออยู่เด้เป็นอาทิตย์พุ่นเด้มันจั่งแตก
บ่แล้วบัดนี้พอเรา อั่น ปลูก พอมันแตกออกแล้วโดนบ่แม่จั่งสิได้เก็บยอดมันได้
ก็มันก็คันมันแตกคันมันงามนี่เฮาก็เอาปุ๋ยมาใส่ก็บ่โดนปานใดล่ะว่าครึ่งเดือนพุ่นล่ะครึ่งเดือนนี่ล่ะเฮาก็ได้เก็บแต่มันคันเฮาหว่านแล้ววัน
เราเก็บแล้วเราเอาไปขายไสนี่แม่
ขายอยู่กับบ้านนี่แหล้วแม่ค้ามารับ
อ
แม่ค้าอืยู่กับบ้านมารับรับไปขาย
ม เราเก็บยอด อั่น
เก็บยอดมันจั่งซั้นน่ะกุงดง
มัดเป็นกำจั่งซี้บ่
มัดเป็นกำเออตัดตัดตัดแล้วมัดกำมัดกำแล้วก็ยัดใส่ถุงถุงละห้าโลถุงหนึ่งเพิ่นให้เต็มห้าโลน่ะถุงหนึ่งเพิ่นก็มารับเอาเพิ่นยามแลงมาเพิ่นก็ขี่ซาเล้งมาเอามาเก็บเอาสวนหมู่นี่สวนหมู่นี่เข้าบ้านเพิ่นก็ไปส่งส่งตลาดศรีเมืองทองพุ่นล่ะ
หมายถึงว่าแถวบ้านเราบ้านคุยเชือกนี่ปลูกผักเกือบหมดบ้านเลยติ
เตรียมหมดบ้านแต่ว่าเพิ่นบ่ปลูกผักอันนี้ปลูกไปคนละผักเพิ่นปลูกหมากกระเจี๊ยบติ
อ๋อ ครับ
เออปลูกหมากกระเจี๊ยบเฮ็ดผักบุ้งเฮ็ดผักคะน้าเฮ็ดผักกวางตุ้งนี่ล่ะเขาเจ้าเฮ็ดแต่ว่ายายนี่บ่เฮ็ดบ่ได้เพราะว่ามันมันเป็นพืชอันนี้ไว
ครับ อืม
มันเฮ็ดบ่ไหวปวดขาต้องเอาพืชจั่งซี้
โอ้ยายมันปวดขายายบ่ค่อยดีปานใดนำล่ะ
อืมไผบ่ค่อยแข็งแรงปานใด
ก็เลยหาแนวที่มันปลูกแล้วโดนโดนได้โดนโดนว่าซั่นเถาะ
เออ เอ อได้ก็จั่งใดก็ซ่าหัวมันแต่ว่ามันยังโป่งไวบัดนี้ตัดทางนั้นก่อนตั้งแต่ที่แรกเด้มันโป่งไวตัดทางนั้นก่อนตัดมาตัดมาส่วนเขาสิตัดทางนี้แล้วทางนั้นก็พอตัดอีกแล้วค่ะโอ๊ยกูตัดดูไปกูบ่ตัดเด้อกูสิเซามีแฮงซะเกินว่าซั่นว่า
ครับ <chuckles> มันออกดี
<laughs> มันดอกดี
โอ้ บัดนี้เขาเจ้ามาซื้อ อั่น เป็นโลจักบาทแหม
ว่าโลจักบาทละสิบกรัมนั่นสิบกรัมเต็มเหนียวนี่
ครับ
เขาให้ถุงละสี่สิบ ห้าสิบ
อื
อืม
มได้อาทิตย์หนึ่งมื้อละจักบาท
แต่ว่าได้มื้อละจักบาททางเที่ยก็ได้สี่ถุงห้าถุงมื้อละร้อยสองร้อยนี่ล่ะ
โอ
ยายเฮ็ดผู้เดียวเนาะได้มื้อละร้อยสองร้อยนี่ล่ะ
้ ก็พอได้อยู่ไปแล้วติ
พอได้อยู่ได้กินไปกับตา
แล้วบัดนี้รดน้ำเด้รดน้ำจั่งใดแม่
หดน้ำก็หดเลยแล้วนี่ครับเขาเจ้าใส่สปริงเกอร์เขาเจ้าก็เปิดสปริงเกอร์มันก็จากจากไว้แม่หดสายแม่ก็หดแก้น้ำร่องนั่นล่ะ
ครับ
แก้น้ำร่องหดแต่ว่าหดสายมันดีมันเปียกดีมันเกิดดีก่อนมันเฮาเฮ็ดสปริงเกอร์อยู่
อืม อันเอาเอาน้ำรดเอาเนี่ยเฮาย่างรดเอาเนี่ยเกิดดีกว่าแม่อั่นอยู่นี่แม่ชื่อว่าจั่งใดครับ
ตอนนี้ แม่นาง
แม่นาง
จ้ะ
แม่นางนามนามสกุลอิหยังครับ
นางกุลฉายา
ฉายา
อืม
บ้านเราอยู่บ้านอิหยังนี่แม่
มันคุเสียกตำบลหนองบัวอำเภอโกสุมจังหวัดมหาสารคาม
อยู่โกสุมเราเนี่ยเนาะดีเด้เนาะอยู่นี่มีน้ำปลูกผักเนาะแม่เนาะ
<laughs> แม่อยู่ดีอยู่
เป็นผมว่ามีแนวให้เฮ็ดตลอดแม่ได้เฮ็ดนาบ่นำบ่นี่
บ่นาบ่มี
เนี่ยได้ที่บ่งปลูกผักนี่ล่ะ
ได้ ได้แต่หม้องปลูกผักนี่ล่ะ
โอ้
อยู่กับตาสองคน
ดีเด้อครับ สรุปแล้วก็คือผักปังนี่ก็ตอบโจทย์กับแม่อยู่เพราะว่าแม่อยากหาพืชยาวๆมาเฮ็ดเด็ดยามใดก็โป่งยามนั้นล่ะติ
เด่นยามนั้นก็โป่งยามนั้น
เขาเฮ็ดอิหยังกินแซ่บนี่แม่
เขาเจ้าก็ไปผัดเขาเจ้าว่าผัดไปโอ้ยเฮ็ดได้ซุแนวว่าซั่นเพิ่นว่าเขาเจ้ามาซื้อเขาเจ้าว่าลงหนองปลานี่เขาเจ้าซื้อว่าซั่นตัดนำก็บ่ทัน
ครับเห็นได้ยินว่าอั่นตอนนี้มันยังบ่ค่อยงามปานใดแม่นบ่นี่
บ่มันมันเฒ่าแล้วมันออกดอกแล้วอืม
เนี่ยขนาดมันเฒ่าแล้วมันยังงามปานนี้เลย
มันออกดอกแล้วนี่มันออกดอกแล้วมีแต่มันสิแก่นี่มันบ่เป็นนี่นะเป็นจังซี่นี่มันสิออกหมากเลยนี่นี่นี่สิออกหมากนี่
อื มมันกำลังออกหมาก
กำลังออกหมากหลายนี่นี่นี่
แสดงว่าแฮ่งเด็ดนี่มันแฮ่งแตกแม่นบ่นี่แม่
นี่ เด็ดเท่าแห้งแตกดี
แล้วอั่นในมันนี่เตรียมแปลงแล้วเราก็หว่านเลยติ
หว่านเลยเตรียมแปลก็หว่านเลยบ่บ่ได้เฮ็ดหยังยาก
บ่ต้องเฮ็ดอิหยังยาก ปลูกง่ายเถาะ
ปลูกง่ายพอลื่นบักอันนี้ไปบ่มีดอกนี่ล่ะ
อันที่ว่ามันน้ำมันสุกแล้วมันบีบแล้วมันแดงๆคือเลือดแม่นบ่
เออสี นั่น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  <laughs> สีนี่นั่น
บีบเอาแล้วแดงคือเลือดนี่เนาะ
เออนี่
โอ้ถ้าท่านผู้ชมอยากอุดหนุนผักปังแม่นี่ก็คือเดินทางมาได้ที่บ้านคุยเสือกหม่องแม่นี่หม่องมันไปทางไปอีหยังนี่แม่ทางนี่
ใช่
นี่ทางไหน
ทางนี้ก็ไปบ้านดอน
ทางไปบ้านดอน
ทางไปบ้านดอน
จากโรงเรียนบ้านคุยเสือกมานี่ทางไปบ้านดอน
อืม ไปบ้านดอน
แม่อยู่ขวามือเลยเนาะที่เห็นนั่นกระท่อมแม่อยู่ข้างทางนี่แหละท่านผู้ชม
แม่มีองค์สามหน่วยองค์ใหญ่สามหน่วย
องค์ใหญ่สามหน่วยนะถ้าไม่ใช่องค์ใหญ่สามหน่วยหาไม่เจอนะ
<laughs>
<laughs> เกิดมันแตกกันไหมเนี่ยล่ะแม่
มันบ่แตกดอก <laughs>
องค์ใหญ่สามหน่วยขวามือได้ท่านผู้ชมนี่กะมื้อนี้ช่องบ่แม่นวิถีเกษตรกับพาท่านผู้ชมมาเบิ่งผักปังนะครับเด้อไว้